พามาเก็บผักชีลาวจ้ะ ออกจากหอมเลยที่ปลูกไว้พี่น้อง ผักชีลาวได้กินก่อนจ้ะ หลังจากที่หว่านลงได้หนึ่งเดือน ก็สิหลกออกจากหอมเลยจ้ะพี่น้อง หอมเลยก็เริ่มแตกกอแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันพอหลกจ้ะ ต้องหลกออกเพราะว่าสิได้พรวนดินใส่ฝุ่นให้หอมเลยเพิ่มจ้ะพี่น้อง เพื่อสิให้แตกกอเร็วๆ แล้วก็ริใบออกนำเรื่อยๆจ้ะ มื้อนี้ป่นปลาพี่น้องก็เลยต้องหาผักกินกับผักชีลาวนี่แซ่บแซ่บจ้ะ เข้ากันปานหยัง สำหรับผักชีลาว กินกับข้าวปุ้น น้ำยาป่าก็แซ่บจ้ะ หอมเลยก็ริใบไปคั้นส้มผักพี่น้อง คั้นใส่กับกะหล่ำจ้ะ แซ่บคือกัน คั้นใส่กับผักกาดเขียว ผักกาดเขียวก็ปลูกไว้อยู่จ้ะ จ้ะ สวัสดีปีใหม่พี่น้องเราทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ปีใหม่แล้วมื้อนี้ถ่ายทำวันที่สองมกรา สองห้าหกหกจ้ะ มื้อที่สองของปีใหม่ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนจ้ะพี่น้อง มีผักเสี้ยนเกิดมาสองต้นก็สิเอาไว้ เอาเมล็ดพันธุ์ไว้หว่าน พอได้คั้นส้มกินจ้ะ นี่ได้กำหนึ่งพี่น้อง กำใหญ่ๆ ถ้าแม่นซื้อเพิ่นก็สิบบาทอะจ้ะ ปลูกกินเองปลอดภัยดีจ้ะ เดี๋ยวพาเบิ่งกะหล่ำปลีรุ่นปลูกใหม่ต่อจ้ะพี่น้อง กอบ่ทันใหญ่จ้ะ อีกประมาณเดือนหนึ่งพู้นล่ะจ้ะ สิใส่ปุ๋ยบำรุงให้อีกก่อน เริ่มต้น ต้นเริ่มเหลืองเหลืองแล้วจ้ะ สังเกตได้ แสดงว่าเพิ่นเบิดปุ๋ย ใช้เวลาโดนอยู่พี่น้องเพื่อเพิ่นสิแตกกอใหญ่สำหรับหอมเลย นี่สิเป็นกะหล่ำปีรุ่นปลูกใหม่จ้ะ ใส่กระถางเบอร์สิบสองนิ้วพี่น้อง กะเริ่มงามแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิได้จัดสถานที่ใหม่ในการวาง เพราะว่ามันใบมันจอดกันแล้วจ้ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ